อุ้ยเห็นแบบนี้แล้วอยากกินบราวนี่เลยอ่ะ
ใช่ไหม หนูไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาเลยอ่ะ
เปลี่ยนเมนูไหม มาดูกันเลย ว้าว <laughs> ไม่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการลองทำกันค่ะ สำหรับ อี พี ที่สองนะคะ แขกรับเชิญคือน้องซัน Miss Teen Equality กระบี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรดีคะ
อ่า
เค้กโกโก้ไม่ใส่เนยค่ะ พร้อมแล้วมาทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ มีไข่ไก่ ผงโกโก้ น้ำมันพืช ผงฟู น้ำตาล แป้งเค้ก แล้วก็เกลือค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มจากการเตรียมแป้งนะคะ เดี๋ยวพี่เทเดี๋ยวแล้วก็น้องใส่นะ
ได้
แป้งมันจะไม่ไอ้นี่เป็นเนื้อเดียวกัน มันจะแยกชั้น มันจะเป็นแบบว่าเป็นก้อนแป้ง
อ๋อเพราะฉะนั้นต้อง
ให้หมด
ถูก
ยัง เดี๋ยวเพิ่งเอาทีละอย่างก่อน อ่า ต่อมานะคะ เราจะใส่ นอนเบกกิ้งโซดา อ่า ละเอียดขนาดนี้ต้องร่อนหรอกค่ะ
ว้าว
แล้วก็โกโก้ค่ะ หมดเลยนะต่อมานะคะ เราก็จะมาทำไอ้นี่ตีไข่กันค่ะ เอาเอาถ้วยนั้นมา ทำได้ไม่ได้ก็ลุ้นเอาหน้างานนะคะ ว่าจะรอดหรือร่วง อ่าเราก็คนไข่ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ หมดเลยนะ
จะได้หวานหวาน
โอเคค่ะ อ่ะ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันจนแบบว่าน้ำตาลละลายเป็นเนื้อเดียวกัน
ฉันว่าเป็น
เราก็จะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่เกลือ เยอะไหมคะ เยอะค่ะ นิดนึงค่ะ
ร้อนเกลือ เริ่มเข้ากันแล้วนะคะทุกคน
เอาแบบว่าให้น้ำตาลละลายเลยนะ
เอาแบบว่าน้ำตาลไม่มีอยู่ กลืนไปกับเนื้อไข่
ใช่ เพราะไม่งั้นน่ะเนื้อเค้กเราจะไม่แบบว่าไม่เนียน
แต่ก็ไม่อร่อย
ถูก มันจะแบบว่าน้ำตาลเป็นก้อนไง
อ่ะ
อ่ะ พอแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่แป้งค่ะ มาค่ะ อ่ะ จะใส่ จะใส่เองหรือว่า <laughs> จะตี
หรือว่าพี่ใส่พี่ใส่ดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวพี่ตีให้ดูก็ได้ อ่ะ มาใส่ ใส่เทมา เทมาหมดเลย อ่ะ ค่อยๆเท พอละ พอก่อน ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำมันค่ะ หมดเลยนะ อ่า มาจ้ะมาช่วยจ้ะ ไม่แต่ว่ามันมันถ้าเกิดใส่แป้งหมดมันหนืดเลยมากเลย
ใช่เค้กต้องหนืด
จริงปะ
ใช่
แล้วทำไมเค้กบางคนเขาแบบว่าเหนียวจังเอ้ยไม่ใช่
แล้วแต่คน
แบบว่าไอ้นี่จังเอามาคน
สรุปก็ต้องมีคุณ ทุกอีพี
โอ้
โอ้ย
ผมโกโก้หน่อยไปปะ
ไม่ทำอย่างนี้นะดูนะ
กันที
อ่ะมันชุบเข้าไป หมุนแล้วก็กรีดลงแล้วก็พลิกเข้ากลับขึ้นมาแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆคนจนกว่ามันจะเข้ากันเข้าใจปะ
ตอนนี้ตัดปะ
ตัดลงไปด้วย
เอาเอาแบบช่างไม่ตัดต่อนะ จดนะคะ อ่าเราคนให้แบบว่าเป็นเนื้อเดียวกันค่อนข้างนานอยู่นะ
ใช่คนให้มัน
โอ้ เมื่อกี้คนคือคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างนะคะ อืม อุ้ยเห็นแบบนี้แล้วอยากกินบราวนี่เลยอ่ะ
ใช่ไหม เออไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาเลยอ่ะ
เปลี่ยนเมนูไหม
อันนี้แหละดีสุดละ
อ่าก็เริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะ
ต้องให้เนื้อมันเนืดๆหน่อยหรือยัง
ใช่ แบบว่าเนื้อมันเนียน แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็พักแป้งไว้นะคะ พักไว้
ประมาณกี่นาทีหรอ
ประมาณ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไป
เราก็จะวอร์มเตาอบประมาณสิบนาทีค่ะกี่องศานะ
สองร้อยองศาค่ะ
อ่า
แล้วเราก็จะมาเท เนื้อแป้งใส่พิมพ์กันค่ะ
ใส่พิมพ์
มาค่ะ เป็นไงคะ อ่าเอาลง
ไฟสถิต
จริงป่ะ ไปดูนะ เอาดี
หาภาพก่อนนะคะต้อง
หาภาพ
save ตัวเอง
ที่ช่วยได้อยู่
วัดดวงจริงค่ะ
ใช่ ก็สมกับชื่อรายการนะคะลองทำกัน
อืม
แล้วครั้งแรกด้วยที่ทำ ขนม โอเค เนี่ยนะคะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ
ได้
ปลา
สะใจมาก
แล้วก็อ่ะอันนี้ก็ได้
คือต้องตักเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มเหรอพี่
เกือบเต็ม เพราะว่ามันเดี๋ยวมันฟูด้วย
อ่ะ
อุ๊ยหยุด
หนืดมาก
ใช่
แล้วก็ต้องระวังนะคะในการเท เดี๋ยวหก
ใช่ค่ะ มาช่วยหน่อยช่วยหน่อย ปาดหน่อย
อันนี้ก็ประมาณสองช้อนนี้
อ่า อ่าลองทำอ่ะ
ได้
เดี๋ยวพี่ขอเช็ดก่อน
จะรอดไหมเนี่ย
อ๋อ อ่าเช็ดไป
เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ
ทำความสะอาดนิดนึง
Oh my god
อ่า ได้อยู่ แต่ว่าตอนตักอ่ะ ก็แบบว่าไม่ต้องใกล้พิมพ์มากก็แบบพลิกเลย
ได้
เอาเรารอให้มันไหลหน่อย
ก็ฟูขึ้นมาคือล้นพิมพ์เลยนะเพราะเยอะมาก
ก็ล้นพิมพ์ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการอบ อบอยู่ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเหมือนเดิมค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ ใส่ชั้นไหนอะ ร้อน ต้องปรับเลยเหรอ กี่นาที ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าก็ได้อะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเจอกันหลังอบเสร็จนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อบขนมที่เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันเลย ว้าว ไม่ ไม่นะคะ อี พี นี้ก็เป็นแบบว่าอดกินไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
แล้วก็กลับมา ค่ะ ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ น้องซันมีอะไรจะฝากไหมคะ
ค่ะก็ฝากติดตาม ไอ จี และ TikTok ค่ะ N R I N underscore ศูนย์หนึ่งสาม Y แล้วก็ TikTok นลินภาษาอังกฤษ underscore ซันค่ะ แล้วก็สามารถมาเป็นสปอนเซอร์ให้ซันในการประกวดทุกเวทีได้ แล้วก็สามารถจ้างซันรีวิวสินค้าหรือว่าสถานที่ได้นะคะ
ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จบลงแล้วจบด้วยการเฟลนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
มาลุ้นกันว่า อี พี หน้าจะเป็นใคร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทุกรายการของช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ